สวัสดีครับ มื้อนี้มาไปซีเบกับน้องออโต้ครับ นี่ครับซาเล้งผมเท่บ่ครับ อันนี้ครับ กำลังสิไปซีเบ็ดทายบ่โซ่เตรียมของก่อนครับ ติดล้อให้ผมก่อน อย่างแรกเลย แล้วก็ไปครับ นี่ครับ รถซาเล้งผม แล้วก็ลากด้านหลังมาครับซิดปลากัน ปลาครับปลาตัวแรกครับ ปลาดุกครับพ่อแม่พี่น้องปลาตัวแรกปลาดุก ปลาดุกตัว ตัว พ่อได้กินอยู่ครับพ่อได้กินอยู่ มาครับตาสองน้องลาเต้เฮา ได้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งพ่อได้กินเอามาทอดอยู่ครับ นี่ครับปลาเข็งของน้องลาเต้ นี่ครับ ปลาเข็งครับ มาครับตัวที่สอง นี่ครับปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้ว อันนี้ น้องลาเต้เป็นคนสิทธิ์ครับ ปลาดุก ปลาดุกอัน ใส่เดิมเลยครับปลาดุกตัว ใส่เดิมแล้วก็กลับบ้านกันครับ นี่ครับกลับบ้าน